เมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยขึ้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติโรงแรมดิอิมเพรสเชียงใหม่ ครั้งนี้จัดขึ้นในหมวด ขอทอ ย่อมาจากขนเงินขนทองธุรกิจรุ่งเรือง ภายในงานได้รับเกียรติจากนายสุชาติ กลิ่นสุวรรณ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานในพิธี ในครั้งนี้ยอดการประมูลรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเกินเป้าหมายที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้วางไว้
เชิญครับ
การประมูลแผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการประมูล ในหมวดอักษรขอไข่ทอธงนะครับ ก็ดูจากบรรยากาศก็มีผู้สนใจมา ร่วมประมูลเป็นจำนวนมากนะวันนี้ประมูลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมายเลขนะครับ ซึ่งคิดว่า วันนี้เนี่ยรายได้ของการประมูลน่าจะไม่น้อยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ ถ้าใครที่ไม่ได้ป้ายในวันนี้นะครับก็ยังมีวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสอง มีนา อีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันที่สองนั้นเราจะประมูลอีก หนึ่งร้อยหกสิบ หมายเลขด้วยกันนะครับ รายได้จากการประมูลก็นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนทั้งหมดครั้งนี้เนี่ย ประมูลหมวดขอไข่ทอธงผมคิดว่าน่าจะได้ใกล้เคียงอย่างน้อยก็น่าจะประมาณสักยี่สิบล้านได้นะฮะ โดยเฉพาะหมวดอักษรขอไข่ทอธงนั้นผมว่าเป็น อักษรที่มีความเป็นมงคลนะครับขอทอก็คงหมายถึง ขนเงินขนทองธุรกิจรุ่งเรืองก็คงหมายถึงผู้ที่ประกอบธุรกิจการค้าก็จะทำให้ธุรกิจการค้านี้แต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปสามารถขยายกิจการต่อไปได้เรื่อยๆถ้าคนทำหน้าที่ราชการนะครับก็ตำแหน่งหน้าที่ก็จะเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับอะไรประมาณนี้นะครับผมว่ามีความเป็นมงคลยิ่งเพราะฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงมา ร่วมประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยซึ่งมีให้เลือกถึงสามร้อยหนึ่งหมายเลขด้วยกันทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับในทางการประมูลหมายเลขสวยขึ้นหมายเลขที่เป็นที่ต้องการของประชาชน หมวดอักษรขอไข่ทอธงของจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบกราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่สละเวลาร่วมมาประมูลเลขสวยในในครั้งนี้ถือว่าเงินที่เราจะได้จากการประมูลในครั้งนี้นะครับก็จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการรณรงค์เพื่อลดและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะครับถือว่าทุกคนทุกท่านที่เข้าร่วมการประมูลได้ทำบุญร่วมกันนะครับนอกจากนั้นที่จะเงินที่ใช้ในการลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วเนี่ยก็ยังเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางถนนเป็นผู้พิการนะครับทาง กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือว่ากปทก็จะนำเงินตรงนี้ไปจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการนะครับที่พิการเนื่องจากอุบัติเหตุทางถนนอีกด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
หนึ่งแสนบาท ปัจจุบันอยู่ที่หมายเลข ศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ อยู่ที่เบอร์ ศูนย์หนึ่งสี่ มากเลยคุณผู้ชายมาที่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะน้องพัด ขอบคุณมากค่ะ ห้าหมื่น บาทค่ะ ตามต่อเป็น หกหมื่น ค่ะ ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ หกหมื่น บาทค่ะ เป็นหมายเลข ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ หกหมื่น บาทค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่หมายเลข ศูนย์หนึ่งสี่ เป็น เจ็ดหมื่น ค่ะ ศูนย์สี่สี่ ค่ะ เจ็ดหมื่น บาทค่ะที่ ศูนย์สี่สี่ ด้านนี้ แปดหมื่น ค่ะ หนึ่งแสน ไปเลยค่ะ หนึ่งแสน บาทค่ะ หมายเลข ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ หนึ่งแสน บาทนะคะ หมายเลข ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งแสน บาทค่ะ อยู่ที่เบอร์ ศูนย์หนึ่งสี่ แล้วด้านนี้ขอร้องอย่าเพิ่งสายหน้าหนีกันนะคะ